สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องครัวบ้านโรส วันนี้โรสเอาเมนูวัยเด็กมาฝากกันค่ะข้าวผัดโบราณแต่ว่าใช้กุ้งนะ ส่วนขั้นตอนการทำตามไปดูในคลิปเลยค่ะคะน้านะคะ จะเป็นผักที่เราใช้ในการผักวันนี้คะน้าที่ล้างสะอาดเรียบร้อย เราจะหั่นเป็น2ส่วนนะจะแยกใบกับก้านออกนะ คะน้าใบใหญ่ๆเราจะซ้อนแบบนี้ จากนั้นเราจะใช้มีดหั่นตรงกลางแล้วก็ หั่นบางๆค่ะ ค่อยๆ เรียงคะน้ามีดที่ใช้มีดที่คมนะ เราจะได้หั่นผักได้สะดวก เมื่อเราหั่นใบคะน้าเสร็จแล้ว ตัดใส่จานหรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ ต่อไปในส่วนของก้านคะน้าก้านจะแข็งนิดนึง เราจะเลยใช้มีดเล็กๆในการปอกเอาเปลือกของก้านคะน้าออก ปอกประมาณนี้ ค่อยๆปอกระวังมีดบาดมือนะคะ เราก็จะหั่นก้านคะน้าเป็นชิ้นเล็กๆ ส่วนต้นหอมเราจะหั่นใหญ่เล็กน้อย ประมาณนี้ ส่วนผักวันนี้ก็จะมีแตงกวาปอกใช้ที่ปอกที่เป็นของกีวีนะ จะปอกง่ายแล้วก็จะหั่นหัวหั่นท้ายทิ้ง หั่นเฉียงๆแบบนี้เราจะไว้กินกับข้าวผัดของเราค่ะ ต่อไปในส่วนของหอมใหญ่ที่จะใส่เพิ่มความหอมของข้าวผัดของเราตัดหัวตัดท้ายที่เราล้างสะอาดเรียบร้อย หั่นหอมใหญ่ประมาณนี้ หั่นตาม ช่องส่วนมะเขือเทศเราล้างสะอาดเรียบร้อยแล้ว หั่นขั้วทิ้งแบบนี้ วันนี้เราใช้1ลูก ต่อไปเราจะเริ่มผัด เปิดไฟกลางใส่น้ำมันเล็กน้อย กลิ้งกลิ้งให้น้ำมันของเราทั่วกระทะ ใส่กระเทียมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอมและมีสีเหลืองนิดๆ ตามด้วยกุ้งสดที่เราเตรียมไว้ล้างสะอาดเรียบร้อย เราจะผัดกุ้งกับน้ำมันให้น้ำมันที่หัวกุ้งออกมาแตกตัวเป็นสีส้มๆแบบนี้เป็นอันว่ากลิ่นข้าวผัดจะมีความหอมใส่ไข่ไก่ลงไป ไข่ไก่ตามชอบนะ วันนี้รสใช้3ฟอง รอสักพักให้ไข่ไก่นี้เซ็ตตัวเราจะ ค่อยๆตะล่อมตะล่อมประมาณนี้นะคะ สักพักเมื่อไข่ไก่ของเราได้ที่เราก็จะ ตลบแบบนี้ใส่ข้าวสวยที่เราหุงเตรียมไว้เมื่อคืนเราจะแช่เย็นไว้นะ จะทำให้ข้าวของเราผัดง่ายปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียวจะใส่รอบๆกระทะเป็นเคล็ดลับจะทำให้ข้าวผัดของเรามีกลิ่นหอมอร่อยแต่งสีด้วย ซีอิ๊วดำและน้ำตาลทรายเล็กน้อย ผัดเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากันขั้นตอนนี้ใช้ไฟแรง จากนั้นเราจะใส่ก้านคะน้าหอมใหญ่ที่เราได้เตรียมไว้เมื่อข้างต้นผัดอย่างเร็วๆไฟแรง ใช้เคาะกระทะนิดหน่อยนะ เพราะว่าข้าวติดที่ทัพพีค่ะ ลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้ข้าวกับคะน้าเข้ากัน ขั้นตอนนี้ต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวข้าวกระเด็น ออกนอกกระทะนะคะ กลิ่นเริ่มหอมนะคะ เมื่อจากนั้นเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ มะเขือเทศลงไปผัดกับข้าว ส่วนรสชาตินั้นทุกคนชิมได้เลยนะคะ ปรุงรสตามชอบ แต่ไม่ต้องเค็มมากนะ เพราะว่าเราจะทานกับพริกน้ำปลาอีกที ต้นหอม โรยพริกไทยเพิ่มความหอมเป็นอันว่าเสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดโบราณกุ้งสดค่ะ เป็นเมนูโปรดของเด็กๆบ้านนี้เลยค่ะ คือเป็นอันว่าเมนูข้าวผัดนี้ต้องทำเกือบทุกอาทิตย์เลยค่ะสำหรับครัวบ้านโรส ข้าวผัดทะเลโบราณเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟให้กับทุกคนในบ้าน กลิ่นหอมมาก น่ากินสุดๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะทำพริกน้ำปลาทานกับข้าวผัด เราจะใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อย ใช้น้ำปลาอย่างดี ใช้ช้อน คนให้น้ำตาลทรายละลาย จากนั้นเราจะใส่ พริกจินดาแดงกับจินดาเขียว ถ้าจะให้อร่อยแนะนำให้ใช้พริกขี้หนูสวน แต่ว่าวันนี้หาไม่ได้เลยใช้พริกจินดาแทน ตามด้วยหอมแดงซอย ลงไปในน้ำปลาของเราบีบน้ำมะนาวเล็กน้อยเพื่อความกลมกล่อมและไม่ให้พริกน้ำปลาของเรามีสีคล้ำนะคะ กรดของมะนาวจะช่วยในเรื่องนี้นะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากัน แค่นี้จริงๆค่ะ ราดบน ข้าวผัดของเรานะคะ วันนี้รสจัดใส่กล่องไปทานที่ทำงานด้วยค่ะ กุ้งเน้นๆเลยค่ะ รับชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกับโรสด้วยนะคะ